ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้แปงซุเนวนะครับ จะมานำเสนอการแก้ไขปัญหานะครับ เครื่องซักผ้านะครับถังซักมีเสียงดัง นะครับเวลาเราซักนะครับ เสียงดังอย่างนี้นะ นี่ยังไม่ได้เปิดใช้แค่มือหมุนนะครับก็ เสียงดังมากนะครับเราลองมาเปิดดูนะครับ ก็คาดการณ์ว่าสาเหตุน่าจะเป็นแกนซัก ถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ย นะครับอาการเป็นอย่างนี้ นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้อง ถอดแกนซักนี้ออกมาสั่งซื้อนะครับทางออนไลน์นะครับเพื่อจะนำมาเปลี่ยน รุ่นนี้เป็น LG นะครับเราก็มาเปิดตรงนี้นะครับ นะครับเปิดฝาก่อนนะครับเปิดฝาข้างหลังแล้วก็ทำการไม่ต้องถอดชุดบางคนก็จะถอดทั้งชุดนะครับถอดอันนี้ออกแยกออกจากมอเตอร์ นะครับจากชุดแกนข้างล่างนะครับแยกกันเพื่อสะดวกในการทำงานแต่วันนี้แปงซุเนวจะไม่ถอดนะครับ ก็จะ พยายามนอนตะแคงแล้วก็ถอดเอาเฉพาะชุดแกนออกมาแล้วก็นอนตะแคงเครื่องซักผ้านะครับลงนะครับแต่ก็ต้องหาอะไรมารองนะครับ เดี๋ยวมันจะมีรอยหรือแตกหักได้นะครับผมใช้ โฟมแผ่นนะครับมารองนะครับ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือ ชุดแกนซักนะครับที่มีปัญหานะครับเราต้องเปลี่ยนชุดนี้นะครับ น็อตก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าหก ตัวนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดสายพานก่อนนะครับถอดสายพานออก ครับ สายพานออกอย่างนี้นะฮะ ทำการถอดนะฮะ ดูก็รู้ครับนะครับ อาการไปแล้วนะครับนี่คืออาการของแกนซักไปที่ทำให้มันเสียงดัง นะครับต้องเปลี่ยนทั้งชุดครับเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้รู้สึกจะไม่มี นะครับน่าจะไม่มี นะครับเราจะได้สั่งชุดนี้มานะครับก่อนอื่นเราต้องถอดตัวนี้ก่อนจะมี น็อตหกตัวถ้าเรามีไขควงสั้นเราก็ขันได้นะครับแต่จะไม่สะดวกถ้ามียาวก็จะแทงทะลุจากด้านนี้เข้าไปเลยนะครับขันออกนะครับ เรามาลุยกันเลยครับ ครับเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปเอา นะครับชุดแกนซักด้านล่างออกนะครับเราต้อง ถอดตรงนี้ก่อนนะครับถอดแกนตรงนี้ออกแล้วก็ขันน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับเพื่อจะเขาเรียกปลดตรงนี้นะครับให้อิสระก่อนแล้วค่อย ยกชุดข้างล่างคลายน็อตหกตัวออกนะครับ ครับวิธีการก็แค่นะครับมันจะมี เราสลักตรงนี้นะครับ ดึงออกนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้นะครับ เราเรียกกุญแจนะครับเบอร์นี้นะครับ เพื่อขันน็อตหนึ่งตัวออกแล้วก็ยกชุดใบพัดนี้ออกได้เลย นะครับ ก่อนที่จะไปรื้อชุดแกนด้านล่างนะครับ ครับก็พยายาม ถอดสกรูหกตัวออกนะครับนี่ครับ ด้วยไขควงหลายชนิด สั้นบ้างกลางบ้างนะครับ ยาวบ้างนะครับอย่างนี้ ถ้าได้ไขควงยาวอย่างนี้ก็ดีนะครับผมเพราะว่าเราจะแทงทะลุรูนี้เข้าไปเลย นะครับรูด้านล่างพวกนี้ เข้าไปหาเลยนะครับเพราะฉะนั้น ดีที่สุดขอแนะนำนะให้ซื้อไขควงนะครับยาวประมาณฟุตนะเป็นฟุตเลยนะครับ ฟุตกว่าๆได้ยิ่งดี นะครับเพราะเราจะต้องไม่ได้เปิดชุดนี้นะครับเปิดชุดนี้ออกมาทั้งชุดนะครับมันเสียเวลา นะครับผมก็เลยต้องทุลักทุเลใช้ทั้งไขควงสั้นๆนะครับ ที่ระยะสั้นๆไขได้แล้วก็มีบางตัวสกรูบางตัวก็ต้องสอดเข้าไปจากตรงนี้นะครับคือตรงนี้ก็ถ้ามันหลุดแล้วเราก็สามารถ นะครับเอาออกมาได้เลยนะครับ ที่เป็นชุดแกนนะครับ นะครับก็ออกมาอย่างนี้นะครับ ครับก็พยายามหาจุดออกให้มันได้นะครับ จุดที่จะออกนะครับก็ตะแคงไปตะแคงมานะครับ นะครับเดี๋ยวมันก็ออกมาได้เองนะครับ นะครับอันนี้คือเราเล่นแบบวิธีไม่ต้องถอดนะครับ ครับออกมานะครับนะครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ นะครับเราก็สามารถ สั่งซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับนะครับอาการเสียงดังก็จะหายไปนะครับตรงนี้นะครับ หลวมมากครับตรงนี้ ครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตสั่งอะไรก่อนนะครับ ครับทุกท่านครับก็ สั่งของนะครับอะไรนะครับ ก็คือ อ่าแกนปั่นนะครับถังซักนะครับ ของเครื่องซักผ้า LG นะครับ อ่ารุ่นนี้ก็ รู้สึกจะเป็นรุ่นเก่าแล้ว นะครับ ก็ในดูในรายละเอียดของที่เราสั่งมาก็เขามีบอกว่า สามารถใช้กับ รุ่นนี้ได้อยู่ นะครับอันนี้คือของเดิมนะครับ ที่มีปัญหา แล้วก็หลวมนะเฟืองข้างในนี้ก็น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับส่วนยางผมไม่ทราบว่า รุ่นที่มากับเครื่องนะครับยางกันน้ำตรงนี้นะกันรั่วกันซึม มีแค่นี้หรือเปล่าหรือมีเยอะกว่านี้ก็ไม่ทราบแต่ตัวที่สั่งมาใหม่นะครับทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเพียงแต่ว่า ตัว ลูกยางนะครับที่กันซึมตรงนี้ ดูแล้วจะมี มีเยอะกว่า นะครับมีครอบคลุมถึงตรงนี้ด้วยหรืออาจจะเป็นอะไรชุดใหม่ที่เขาอัปเกรดแล้วเราก็ไม่ทราบแต่คิดว่าสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับอันนี้คือชุดใหม่ที่เราสั่งมานะครับเราก็มาสวมกันเลยนะครับประกอบกันเลยครับ ครับผมรุ่นนี้เขาจะเรียกว่ารุ่นอ่า ที ที นะครับ สิบ นะครับ เอ็น เอ อาร์ จี นะครับรุ่นนี้ต้องดูรายละเอียดในการสั่งอะไหล่ดูดีๆนะครับจะมีรายละเอียดอยู่ข้างล่าง ของสินค้านะครับใน Lazada ใน Shopee หรือใน TikTok ก็มีนะครับ นะครับแต่ว่า รุ่นนี้จะแปลกนะครับ หลายๆท่านก็มารีวิวในการเปลี่ยน แกนซักเหมือนกันนะครับแต่ของเขาจะไม่มีเหล็กตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่ นะครับซึ่งตัวนี้เขาจะมีมียางอยู่แล้วเขาเรียกบูทบูทยาง นะครับบูทยางอันนี้สายพานไม่เกี่ยวนะครับมีบูทยางแล้วก็จะมีเหล็กตรงนี้นะครับ เหล็กเหมือนแหวนนะครับแต่ตัวใหญ่มาก ก็คิดว่าน่าจะเอาไว้ในการให้สัมผัสกับเนื้อเนื้อยางตรงนี้ไม่ให้มีการซึมของน้ำจะอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้คือตัวเดิมนะครับทุกท่าน นี่ตัวเดิมก็จะเสียบไว้อยู่อย่างนี้ นะครับ อันนี้คือ อ่าชุดชุดเก่าซึ่งเราถอดออก นะครับเพราะตรงนี้ก็หลวม นะครับแล้วก็เฟืองตรงนี้ก็น่าจะเริ่มมีปัญหาเพราะว่าต้องเปิดออกนะครับส่วนมากเขาก็จะเปิดดูนะครับช่างเขาก็จะทำการศึกษาอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะเปิดตรงนี้ดูนะครับแต่เราไม่ทำนะครับเพราะถือว่าเป็นอะไรที่ชำรุดแล้วนะครับว่างๆก็ค่อย ค่อยค่อยหาใส่แต่ตรงนี้พอเราถอดออกนะครับถอดออกตรงนี้ ถ้าเราจะสวมตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ดูแล้วก็ ก็ก็น่าจะใช้ เหล็กเหล็กรองตัวนี้ นะครับเหล็กรองตัวนี้เหมือนกัน นะครับเพราะมันเป็นรุ่นเก่าก็คงไม่ทิ้ง มันจะได้ เสริมตรงนี้เพื่อให้มีความแน่นหนาเวลายึดกับตัวเครื่องซักผ้า นะครับลักษณะนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวใบพัด ในถังปั่นนะครับอันนี้ก็อยู่ข้างล่างนี่ก็อยู่ข้างข้างในถัง นะครับเราลองไปประกอบกันดูนะครับ ครับต้องขออภัยครับนิดนึงนะครับพอดีผมไปสำรวจในตัวถังซักและมันจะมีลูกยางอยู่นะครับผมถอดออกมาแล้วมาสวมใส่กับแกนซักตัวนี้ นะครับก็อะไรเดิมอะไรใหม่ นะครับเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะนะครับไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ เพราะเมื่อกี้ไม่มีลูกยางตัวนี้ผมไม่ได้ถอดมาจากตัวเครื่องต้องขออภัยจริงๆนะครับก็เลยคิดว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ ที่จริงก็เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาประกอบเราต้องมีจระบีทายตรงนี้เพื่อในการสวมนะครับสวมแล้วจะมีปัญหาในการลูกยางปลิ้นทำให้น้ำซึมทีหลัง ตรงนี้นะครับตัวเดิมนะครับขอแนะนำเราใช้ได้นะครับตัวนี้ใช้ได้ นะครับถ้ามันไม่ไม่แห้งมากมันจะมีอยู่ตรงนี้ นะครับรอบบริเวณนี้เข้ามาป้ายได้นะครับ โอเคครับประกอบกันเลยครับ ครับเวลาสวมนะครับเข้ากับตัวถังนะครับแนะนำให้ถอด ลูกยางนะครับลูกยางที่เสียบอยู่ตรงนี้ตรงแกนนะครับ อ่า เอาเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราจะยัดเข้าไปหมดทั้งชุดถึงจะจาระบีแล้วเข้าทาจาระบีแล้วก็อาจจะเข้ายากเพราะฉะนั้นเอาตัวนั้นเข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยเอาตัวนี้ตามเข้าไปจะได้ง่ายนะครับ ครับไขควง นะครับไขควงยาว นะครับไปถอยมาใหม่นะครับใช้ได้ดีมากนะครับ ก็ สอดทะลุเลย ทะลุรูนะข้างล่างนะครับไปหาหัวน็อตนะครับ อันนี้คือ ง่ายสุดแล้วในการ อ ถอดเปลี่ยน แกนซักตรงนี้เพราะว่าไม่ต้องถอดทั้งชุดนะครับอันนี้อยากแนะนำนะครับซื้อติดบ้านไว้เลย นะครับไขควงยาว ยี่สิบห้า ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรจากตรงนี้นะครับถึงปลาย นะครับหรือ สามสิบ เซนติเมตรก็มีขายยาวมาอีกนิดนึง นะครับไม่รวมไม่รวมด้ามนะครับ ซื้อติดบ้านไว้เลยนะครับถ้าใครคิดอยากจะซ่อมแซมนะครับเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านนะครับอันนี้แนะนำอีกตัวนะครับ ระหว่างการซ่อมนะครับ เดี๋ยวทางแปงซุเนลจะลืมแนะนำนะครับ หลังจากเรายึดให้แน่นนะครับน็อตหกตัวตามเดิม ตามที่เราถอดออกแล้วก็เราก็ใส่สายพานตามเดิมนะครับหลังจากนั้นเราก็ ไปใส่ใบพัดนะครับในเครื่อง อ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับลุยต่อเลยครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เอารอยบากให้ตรงกันนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวปิดฝาหลังแล้วก็ทดลองได้เลย นะครับก่อนอื่นก็น่าจะทดลองก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าน้ำซึมไหมข้างหลังจะไม่ต้องปิดเปิดบ่อย นะครับต้องทดสอบก่อนนะครับ ครับ ก็เสียงก็เครื่องก็เงียบแล้วนะครับไม่ดังเหมือนเดิมแล้ว นะครับ แต่ก่อนจะดังตบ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 นะครับอันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ถือว่าเรา ซ่อมแซมได้ถูกต้องนะครับสำเร็จตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองเอาน้ำใส่ดูนะครับจะได้รู้ ว่า ข้างล่างนะครับใต้แกนมีน้ำรั่วซึมหรือเปล่านะครับ ครับเสียงเงียบหายแล้วนะเงียบขึ้นเยอะเลยครับได้ของใหม่ นะครับดูข้างหลังนะครับ ก็ไม่มีรอยน้ำหยดอะไร นะครับ ก็ถือว่าเรา ประกอบได้ดีเยี่ยมนะครับ การปิดฝาหลังให้เรียบร้อย นะครับ ก็เราก็สามารถใช้งาน เครื่องซักผ้าของเรารุ่นนี้ได้ต่อนะครับ เป็นการยืดอายุแล้วก็ประหยัดเงินในการซ่อมแซมนะครับ เราไม่ต้องไปหาช่างดูอาการแล้ว สามารถวินิจฉัยแล้วก็ทำการแก้ไขได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ